Story Podcast Podcast ดีๆ ที่จะทำให้คุณได้ฟังเรื่องราวดีๆ แต่ไม่มีประโยชน์
เหมือนเป็นเพื่อนที่คุยเล่นเรื่อยเปื่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร บางทีก็คุยไปเรื่อยๆ เฮ้ย แต่เชื่อไหมลูกค้าเพิ่งจะทักมา ตอนนี้เนี่ยนะ นี่มัน บ่ายสองครึ่ง แล้วผมจะนอน
เรื่องราวดีๆ แต่ไม่มีประโยชน์
วันก่อนไปเที่ยววัดแถวบ้าน เฮ้ย เจอปลาเสือตอพ่นน้ำ แล้วเมื่อก่อนเราคิดว่ามันชื่อเสือตอมาตลอด เฮ้ย เราคิดว่ามันชื่อเสือตอพ่นน้ำมาตลอด แต่ที่จริงนางไม่ได้ชื่อเสือตอพ่นน้ำ นางชื่อเสือพ่นน้ำ ไม่มีตอเว้ย สุดจะล้ำ คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ดูเหมือนจะมีประโยชน์ เกร็ดความรู้ที่อยากจะเสริมให้อีกเล็กน้อย ปลาเสือตอเป็นปลาน้ำจืดที่ผู้คนมักนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ปัจจุบันปลาเสือตอในประเทศไทยได้สูญหายไปแล้วจากแหล่งน้ำธรรมชาติ จะเรียกปลาเสือตอเหล่านี้ว่าปลาเสือตอเขมร เพราะถูกจับมาได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติจากประเทศกัมพูชา ซึ่งมีแหล่งที่มาเดียวกันกับแม่น้ำโขง และยิ่งไปกว่านั้นปลาเสือตอที่เลี้ยงและจำหน่ายมีการจับในธรรมชาตินั้นได้หมดลงไปแล้ว และเป็นเรื่องยากที่จะเพาะพันธุ์ปลาเสือตอได้ โดยเฉพาะปลาเสือตอลายใหญ่ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวสำหรับโอกาสในการสูญพันธุ์ แต่ข้อมูลที่คนในคลิปกล่าวถึงนั้นไม่ใช่ปลาเสือตอลายใหญ่หรือตอเขมรแต่อย่างใด แต่เป็นปลาเสือพ่นน้ำ
เอาแล้วสิทีนี้ เมื่อฉันมีหูฟังอยู่กับตัว นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มทำอะไร ลองดูนะ เนี่ยลูกค้าฝากมาบอก เฮ้ยฝากบอกมาว่าให้ทำงานเร็วๆหน่อย อย่าเอาแต่หัวคุยโทรศัพท์
อันนี้ก็ควรฟังไว้บ้าง เพราะดูน่าจะมีประโยชน์
คุยได้ปะเนี่ย มึงคุยได้ปะเนี่ย มึงคุยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้คุยโทรศัพท์แล้วไม่ได้คุย
คุยไม่ได้เหรอ
นั่งอ่านพอดแคสต์นั่งอ่านพอดแคสต์
คุยต่อนะ พอดแคสต์ไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างในพอดแคสต์นั้น
พอดแคสต์ที่ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรบ้างในพอดแคสต์นั้น
แต่แค่ว่าอยากทำพอดแคสต์
แต่แค่ว่าอยากทำพอดแคสต์
อุ้ย เสียงแป้นพิมพ์เราเข้ากันเว้ย
เสียงแป้นพิมพ์เราเข้ากันเว้ย
เสียงปะวะ เสียงปะวะ
ก็เข้า มาสิ
เข้ามา
มาสิ
ขนาด
ขนาดนี้
ที่ น่าฟังแล้วก็ น่าฟังใช่ แต่ว่าพอดแคสต์อันนี้ ไม่จำเป็นจะต้องฟังก็ได้ ถ้าฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่ฟัง ก็กดออกกดออก แต่อย่าเพิ่งกดออกเพราะว่าเหงา